อารมณ์เปลี่ยนไป
มาชมสปอยซีรี่ส์อีสานนิทานก้อมกันต่อครับ
หวัดดีซอเซียมแคมมื้อนี้เฮากะสิมาไลฟ์สด
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ไลฟ์สดกันตลอดครับ วันนี้สาวจูนนี่กำลังไลฟ์สดการจับกบและจับปู ใครรู้บ้างว่ากบกับปูใช้รูเดียวกัน
ลูกปูกับลูกกบนี่
มันอันเดียวกันกบนี่มันต้องอาศัยปูอยู่มันขุดรูบ่เป็น
กบมันต้องอาศัยรูปูเพราะว่าขุดรูไม่เป็น โอ้จริงดิ โดยมีแฟนหนุ่มคือคมเป็นผู้ที่ล้วงเข้าไปในรู และก็ได้กบจริงๆครับ แต่ว่ากบมันกระโดดนะสิ
ตีนตำเสียง
เท้าตำเสียมเดินไม่ไหวก็ต้องใช้พาหนะแบบธรรมชาติกันล่ะครับ
อันที่ขี่อยู่นี่บ่แม่นควายเด้ผู้บ่าวค่ะ
น้องก็บอกว่าไอ้ที่ขี่อยู่เนี่ยไม่ใช่ควายนะ แต่ว่าเป็นแฟนของเธอ ซึ่งเวลานั้นวังผาผ่านมาพอดี
ผู้บ่าวทางใดขี่มอไซค์คือเท่แท้
เท่ตายล่ะ
แม่พูดไม่เกรงใจควายเอ้ยแฟนที่ขี่อยู่เลย
งามมางามคักแท้
และนี่ก็คือเพียวพี่ชายของจูนนี่ผู้ที่ฝันอยากเป็นศิลปินอันโด่งดัง
โอ้มันไผ่เนาะบ้าน
เออนี่ละดีเจแว่นชัย
โอ้แม่นี่บ่ครับหน้าคือผมนี่สิพ่อจะเป็นศิลปิน
ถามนี่นี่ฝากเนื้อฝากตัวน้ำเพลินท่านผอใหญ่ปั้นนักร้องศิลปินดารามาบักหลายนี่
สวัสดีครับ
นายห้างใหญ่มาถึงบ้านถึงกับกราบกลางวางขาทีเดียว
ผมนี่แหละครับผอว่าเป็นพวกอีอันเด้อคนหูจักทั่วประเทศก็ยังวะก็ยังวะ
แม่นี่ลีบ่ครับ
คนอยากจะดังทำได้ทุกอย่างจะกราบไข่หรือจะจูบหัวล้านได้ทั้งนั้น
สิมาหาน้องจูนี่หู้จักน้องจูนี่อยู่บ่
น้องสาวผมนี่แล้วครับ
สรุปว่าในห้างใหญ่มาหาน้องจุนนี่ เอ๊ะเหมือนเรื่องอะไรนะเอ้ามาพอดี
ไปเข้าไปหา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลากคนไม่ใช่ควาย
พอดีนะเขาเห็นว่าโตนะมีความสามารถสามารถเป็นนักแสดงนักร้องในสังกัดได้เออเดี๋ยวสิปั้นให้ตัวเป็นดารานักแสดงเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันอยู่ออฟฟิศเด้อนี่ตามที่อยู่มองนี่
ขอบคุณนะจ๊ะ
แม่พอไลฟ์สดแล้วเขาเห็นแววจะเอาไปเป็นดาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์โอ้ยแต่ว่าหนุ่มคมนี่สิเศร้าเชียว เมื่อเก็บผักได้แล้วก็ต้องมาลงมือทำกับข้าวกันแต่ว่าจะกินอะไรดีนะ
มื้อนี้ข่อยอยากกินแกงผักขี้เหล็ก
พ่อมึงก็อยากกินอ้อมกบมึงก็สิมากินแกงผักขี้เหล็กกูเฮ็ดนำบ่ถือหรอกเด้อ
มาแล้วพ่อใหญ่หนอมดูสิว่าได้อะไรมา
ไว้สิกินอ้อมกบก็ได้กบมาตัว
กินได้ก็แกงผักขี้เหล็กเจ้าก็สิมากินอ้อมกบข่อยเฮ็ดนำบ่ถือเด้อแนวเนี่ย
มื้อนี้ข่อยจะกินแกงผักขี้เหล็ก
อ้อมกบ
เอาแล้วเป็นเรื่องโอ้ยก็ทำทั้งสองอย่างก็ได้คราวนี้ทำไงดีเนี่ย
บ่แม่นเด็กน้อยเด้เดี๋ยวไปเป่าจิ้งฉุบกัน อ้อม
จุ๊บตะปูจริง กระดาษพ่อค่ะเป็นตัวค่ะได้
ครอบครัวนี้น่ารักจริงๆดูต่อตอนหน้าเด้อ